ตะเดินเต้นเต้นตะเดินตะเดินตะเดินเต้นเต้น สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน แอปเปิ้ลมิ้น รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย เพราะใช้แค่เพียงเลข ยู ไอ ดี เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage แอปเปิ้ลมิ้น รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ แอท แอปเปิ้ลมิ้น มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ ก็กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ
เหนื่อยเว้ยมันท้อเว้ย
สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ
สี่ตายแล้วเป็นแบบ
กับช่อง HEDA และวันนี้นะคะก็อยู่กันกับในเกม Arena Breakout อีกเช่นเคยนะคะ
กลับไปนอนตั้งรับ
เป็นอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เรารู้สึกหนักใจกับเงินในคลังมากๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยขอให้เราเล่นปืนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่ว่าตั้งแต่ที่เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับปืนนี้ไปเราก็ไม่ค่อยได้ทำอีก เพราะว่าเงินมันหายแบบหายสองล้านสามล้านอะทุกคนนึกออกปะมันเรียกได้ว่าเป็นปืนสุลต่านอีกหนึ่งปืนเลยก็ว่าได้ ก็คือปืน พี เก้าสิบ นั่นเอง ที่มันเป็นปืนสุลต่านเพราะว่ากระสุนมันแพง
จะวิ่งตามกูมาทำไม
บอส
ตาย
เจ้านายส่องทางไอ้นั่นดิเขาท่าเรือ
ตอบให้
โอ้ ไม่ได้ใส่แม็กวิ่งเข้าไปแล้ว
ไหน
ไฮรูท
ยิงไปนัดเดียว ตรงไหน
น้องมาว่าไฮรูทไงทางเข้าไฮรูทไงบอกอยู่
ตายไหมนะ
เอ๊ะ
เหลือตัวนึง เข้าไปแล้วอ่ะแน่ๆตัวนึง
รู้แบบ ก็น่าเสียง
เฮ้ยคนนี้ว่ะพี่ ถ้า หน้าผมแนวชายหาด
ตายปะ
เกือบตาย เจ็บมาก
หลังหินหลังหิน
ดูให้หน่อย ดูล็อกล็อกไอ้ล็อกไอ้นั่นหน่อยได้ปะไอ้ตัวไฮรูทอะ
ฝั่งนี้ใช่ปะ ได้
พี่เล่นให้
พี่แกปวดกดเดี๋ยววิ่งเข้าให้ ผม
ตายนะ
มีคนยิงพี่มาจากขวา
ไหน
มันเจ็บมันเจ็บ
นี่ไง
ตายตาย
ขาหักละขาหักละหินใกล้หักละ
เหลือหน้าพี่
ตายปะ
เหลือหน้าพี่ ใช่ปะ
ใช่ใช่หน้าหน้าพี่อีกหนึ่ง เช็คให้อยู่
ใคร
เอ้ยหลังหินตายแล้วนี่
ใครเอาหน่อยได้ปะไล่ตัวหน้า
ข้างหน้าพี่อ่ะตายไปหนึ่ง
โอ้ตาย
นี่ไงนอนเอ็กแมง
ใครยิงอ่ะ
อ้าว โดนระเบิดแล้วตายเหรอ
เจ็บหลังเลย
เออโรเบิร์ตมาทู
เหลืออีกตัวหนึ่งข้างในอยู่ข้างในเลยอะ
ยิงไปไหนนะจัดไม่น็อก
โอ้ยเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยสุดดำปอบ
นะกู เวลายิงไม่ตายก็บอกกระสุนปลอมหมดอะแต่เอวันแม่งไม่ควรเป็นกระสุนหรอก
มีแน่ๆข้างในตัวหนึ่ง
ยังไงยิงอยู่
ผิดแน่
ขออนุญาตผ่าตัดนะ
ตัดเลย
ๆจะยิงทำไมวะ
ผมก็นึกว่าบอทนั่นน่ะ ยิงไป แม่เต็มเต็มเลย แล้วมันไม่ยิงผมเลยนะแรกอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนั้นนั้นนั้น
อืม
ยิงขาดปุ๊บแม่งอยู่ไปหลบตรงข้างๆเฮดอะ เออเฉย
กูเก็บใส่เซฟอะกูไม่ใช้หรอก
ประตูยังไม่ไขถ้าเกิดประตูไขแล้วนี่คือฮาเลยนะกูบอกเลย
<laughs>
<laughs> กูบอกเลยนะ
อันนี้เสียงค่ะ
ในบ้านแล้วนะ
อืม น่ะ
ปาปา
ไอ้กอนตรงนั้นเด้อไอ้ไอ้กอนเซ็ตหนักอะ ใช่ข้างบน ห้องกลาง มันรอเรามาวะพี่
มันดักอะไร
อืม
วัวใช่
ใช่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 ฝั่งชั้นลอย
ง่ายละพี่ผม
ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เออไม่ทันวะ
มันเลือกไปชาร์จสไน
ตรงไหน
ฝั่งผมเลย
นายก่อนเลย คืออะไร
อ่าฟอร์มั่งไม่รู้ดิ
พอไม่ได้เสียงกันนะ
ตายระเบิดเรียบร้อย
ไม่ชัวร์นะ วิ่งเช็คกับพี่หน่อย
ข้างบนมีอีกหนึ่งอ่ะ
แค่นี้ก่อน โอ้ติดอะไรอะ เบื่อว่ะ มาเช็คข้างบนหน่อย
ชั้นล่างก็เหมือนกันมีเลย
ไอ้ของไอ้กอนผมเคลียร์เองเลย
ให้กดก็บอกนะ
กดเลยกดเลย วัวของเยอะ
เอา พี่บูมเขาออกสายเฉย
ใช่แล้วเขาจะดีเหมือนเรา
มันต้องอยู่หน้าเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันเข้าทางบีเช่
คนหรือบอทอะข้างหน้าเรา
อันนี้บอท
มีสโมกสองลูกนะ
เราควรยิงมันไหมเรายิงให้
เที่ยงก่อนก็ได้นะเราจะ
บอสเหรอ
บอสเหรอ
ว่าไม่ใช่ เสียงพีเก้าศูนย์นี่ไม่น่าบอสนะ
เฮด้า
พี่ แต่ผมไม่โหลด
อ๋อคนคนเฮด้าไม่ใช่บอสคน
พีเก้าศูนย์
มันเปิดตัดหน้าเราไปหมดเลยอะ
ทับทับทับ
เฮ้ยเสียงหลุดนะเนี่ยเสียงหลุดนะเนี่ย
ใช่ก็บอกบนหัวไปปะ
แม่งแม่งแล้ววิ่งใส่กับกูป่ะ
เอ
เอ้
อไปเลย
ย
ไปเด้ ไปไป
ไปดิ
ไปดิ
จริงๆแก้ปวด
เออ
พี่เออย่าถอยดิพี่อย่าถอยดิ
ไม่ถอย
ไม่ถอยวิ่งตามเลย
นี่ไงตามอยู่ ไป
น่าอยู่
วิ่งตามเลยเนี่ย
โอ้พี่หน้าประตูเซฟเลย
ระเบิด
ขอขอเบิร์ดหน่อยได้ไหมมัน
แม่อยู่หน้าประตูเซฟเลยชะโงกไม่เจอเลยอ่ะ
มันระเบิดไหม
ชะโงกเหรอ
<laughs> ผมว่าถ้าเราจะขึ้นไปมันต้องมีคนตายสักคนหนึ่ง
เป็นงกเลยเมื่อกี้
อืมชะโงกเลยชะโงกไม่เจอเลย ไป
ไปไป
เป็นงกไปเลย
เดี๋ยวพี่ระเบิดให้ นำวิถีไป
กูกูเรียงรอเหี้ยน่ะ
เออ
เฮ้ยสวยเอื้อเลย
เออมันเอื้อมันเอื้อ
กูผมเนี่ยเอื้อ
ในห้องในห้อง
วิ่งตัดลายปืนขนาดนี้พี่ไม่ฆ่ากันเลยล่ะ
ในห้องในห้อง เอ้ย เอ้ยหมดเว้ย
ระเบิดใครไม่รู้
อุ้ยอีกลูกนึง
ตายปะ
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้น้อง
ผมวิ่งกันเอง
รอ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  รอรอรอปื้ม
ผมว่าถ้าเราจะขึ้นไปมันต้องมีคนตายสักคนหนึ่ง
จะซื้อไม่สั่งด้วย
กูวิ่งใช่เลย
เออชะโงกเลย
เห็นแล้ว
ชะโงกเลย
ตัวหนึ่ง กูเรียกยิงไม่โดนอีกตัวนึงอยู่ข้างในนั่งจิบอยู่
ชะเงก ชะโงกเลย
ยังมีไฟ
เฮด้าส่องส่องเลยไหมผมจะเปิดเซฟ แล้วผมก็จะยิงจากมุมอีกมุมหนึ่งมันยิงได้ ส่องเลยนะ
ช่องอยู่
สองตัวเนี่ย
ไหนวะ
เอ พี ไฟแน่นะ
มีไฟมีไฟ ฮ่าฮ่าเหี้ยทำแก
วิหลังอีกตัวหนึ่ง
โดนปะตายเหรอ
พี่
เจ็บมากอะผมไม่ได้นะผมไม่ได้เลย
เปลี่ยนในตัวที่นอนตายแล้วนะนั่นแหละตัวทำพี่บูเจ็บอะ
ไอ้เฮียชะโงกเลยเมื่อกี้
เออชะโงก
เฮด้าแป๊บนึงได้ปะขอ
ลากมันลูด
เลย
ผ้าก่อน
ขาเฉยเลยอ่ะ
ขอผ้าก่อนได้ปะ
ได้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  ชะโงกปะล่ะ
แต่ อีกตัวหนึ่งอะปืนดีอยู่
ชะโงกได้นะเว้ย ชะโงกอะไรพี่จัดเลย
มา
แล้วพี่ก็ปิดประตูใส่พี่บู
เชิง
<laughs> ถึงว่า
ผมว่าผมว่ามันอยู่ผมว่ามันอยู่ในห้องแดง
เอ้ามันตายแล้ว
น่ะ
อะไรอ่ะ
ห้องแดงซ้ายพี่อะ
แล้วบอกยังไม่ตาย
เอ้า ก็ตอนแรกเหมือนมันโอ้ยมีไฟทั้งตี
แล้วบอกยังไม่ตายดูดิเทด้าชะโงกกูแล้ว
สวย อืมเฮด้าเขาชะโงกใส่เราดิ
ตายได้ไงเนี่ยเหมือนมันตอนแรกมันไม่ตายแต่ตอนนี้มันตายไปละ
เออ
แต่พี่พี่
มันโดนอะไรอ่ะ
อยาก
<laughs> มือระเบิด ไม่อยากได้คอนเทนต์นะ
ลงมาข้างล่างคนหนึ่งได้ไหม
ออก
ไม่เห็นนะระวังยิงให้ไม่ได้นะ
นั่นแหละถึงบอกให้ลงมาข้างล่างคนหนึ่ง
เหมือนกำลังมันกำลังจะวิ่งมาเขื่อนเลยที่เนี่ยตัวเนี้ย
ระเบิดมาแล้ว แสดงว่าอยู่ใกล้มาก
ถ้าเกิดมันอยู่ข้างบนอะปะยิงให้ได้
ข้างหลังใครเนี่ย อยู่ๆก็อ้อมมา
ใช่เหรอมันตัวอ้อมมาพี่
ไม่ไม่อาจจะเป็นบอทก็ได้ ทำกูหลอนไปหมด
ก็สุด
นั่นแหละ
เล่นเนาะ ตรงตรงเราเลยตรงเราเลยตรงเราเลยเอาง่ายๆตรงเราเลย
หน้าพี่บูเลย จอดเลย
อยู่ข้างบนหัวเนี่ย
เราถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยหลังเข้า มีตัวอยู่ข้างหลังตัวนึงฟอ
เอาตัวหน้าก่อนเอาตัวหน้าก่อน เรามาแล้วเรามาแล้ว
แสดงเสียงหลุดตรงนี้นี่ไง
ตายตายตาย
ตายพี่ วิ่งวิ่งมาตัวหลังฟอ ผมยังพอมีโอกาสรอดอยู่ถ้าเกิดว่าพี่บูจบอะ
ขอยืมปืนเล่นก่อนนะเฮด้ายืมปืนเล่นก่อนนะ ขอยืมเอเคเล่นแป๊บนึงนะเฮด้า
เอาเลยเอาเลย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 มา
ไม่มีปืนไกล
พี่บูพี่พี่บูแต่พี่วิ่งมาตอนนี้ผมมีโอกาสรอด
ข้างหลังไหน
หลังผมเลย หน้าผมเลยพี่บูชุบก่อน
ขอทิศขอทิศ
อ่าแถวแถวมันยิงผมจากแถวแถว เอ็น ดับเบิลยู อะ
แล้วจะขยับทำไม
แต่รถศพอะ มันจะมีศพข้าวตรงนั้นอะมันยิงผมจากแถวๆนั้นอะ
แค่อยากให้ชุบแต่ขยับอย่าขยับดิมันยกเลิก เออก่อใหม่เราไปเก็บไปศพมันอะ
ตาย สวย
ไม่ใช่ฟอ
ฮะ
ไม่ใช่ฟอ เก็บแล้วถอยมาหลังเนินได้ปะ
หลังเนินไหน
เนี่ยถอยมาหลังเนินเนี่ย พอถ้าเกิดไปข้างบนอะเล็งให้ไม่ได้ ที่มันหายไปตัวเดียวอะ กูสฟรีกูดูทรง นั่นไง
เอออิ่มแล้วอิ่มเลยกู
อันนี้เอิร์กยิงตายนี่หว่า
ตัวไหน
ไอตัวเนี้ยหมอกห้าเนี่ย
เอ้าเอายิงเหรอ
อืม
โอ้โหจบเลย โอ้โหพีเก้าศูนย์
ใช่เหรอพี่เอิร์กยิงเหรอ
อืมพี่นึกว่าพี่ดียังไม่รู้
พี่
ปีนมา
จริงแหละจริงนะ ไม่พูดปะ
พี่ลงลงเลยเจ็ดวิลงเลยลงเลยห้าวิ
พูดปะ
สี่สาม สอง
ไม่พูดด้วยเมื่อกี้มาทางเราเลย
ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
งง
ถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด
แต่ก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวพี่ขอโทษแล้วกันเดี๋ยวพี่ซื้อเซฟให้
subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ
ใครอ่ะ
เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคนที่ไม่เคยเห็นช่อง
อะไร
หลงก็มาเห็นช่องของเรานั่นเอง
เอาแสงมาเปล่า
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ
ใช่พี่เป็น
ถ้ามีคำพูดหรือข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว
พี่ไม่ค่อยมีเงินสด โอ้โหมันเอาแขนมันกินแขน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I need your love. I need your love. I need your love. I need your.